เธอชื่อว่าโอจิไอมิโคโตะเป็นเด็กสาวม.ปลายที่ดูมืดมน แต่ก็ดันไปหวั่นไหวกับหนุ่มม.ปลายคนหนึ่ง เขามักจะยิ้มอยู่เสมอเวลาที่เขาคุยกับเธอ ก็เลยคิดว่า ผู้ชายคนนี้ต้องรู้สึกแบบเดียวกันแน่ เลยสารภาพรักออกไป แต่ไอหนุ่มนั่นมันตอบปฏิเสธ มันหักอกเธอ เหตุการณ์นี้มันน่าอับอาย และเลวร้ายมากๆสำหรับเธอ เธอจึงได้เดินขึ้นไปบนดาดฟ้าของโรงเรียน เพื่อที่จะหยุดความรู้สึกแย่ๆพวกนั้น แต่จู่ๆก็มีอาจารย์ประจำชั้นของเธอไฮบาจินเดินคาบบุหรี่มาคุยกับเธอ และถามว่าเธอกำลังทำอะไร ไหน อาการมันเป็นยังไง เธอจึงได้เล่าเรื่องที่เจอมา อาจารย์ก็บอกไม่เห็นต้องทำอะไรแบบนั้นเลยนี่ อย่างฉันก็เคยโดนปฏิเสธมาแล้วตั้ง5 ครั้ง ก็ช่วยไม่ได้นี่คะ ก็ฉันชอบเขา ก็รีบหารักใหม่ แล้วก็ลืมไปซะ ความรู้สึกของหนูมันไม่เปลี่ยนไวขนาดนั้นหรอกนะคะ ฉันเองก็มีคนที่ชอบอยู่นะ เธอฉลาด การกระทำของเธอมันทำให้ฉันมองว่า เธอคนนั้นสวยจังนะ ตั้งแต่วันนั้นฉันก็เริ่มสนใจ และพอมาเห็นว่าเธอคนนั้นมายืนบนดาดฟ้า ฉันก็เลยรีบทิ้งห้องเรียนเพื่อมาหาเธอเลย ก่อนที่จะโดด อยากลองมาคบกับฉันดูไหม OGI มิโคโตะ มังงะเรื่องนี้มีชื่อว่า Tsuiraku JK to Haijin Kyoushi